น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับผู้ชมครับที่ยังคงติดตามเกาะติดนะครับแล้วก็ ยังไม่ move on พูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือแม่สิตางศุ์นะครับยังคงเดินทางไปที่ท่าเรือภัทรธิดาหรือว่า ท่าเรือพิบูลสงครามถ้าใครจำกันได้ในข่าวของคุณแตงโมนะครับไปดูแลลูกสาวอย่างคุณแตงโมนิดาครับแม่สิตางศุ์ไปเยี่ยม ดูแลเป็นอย่างดีครับแม้ว่าจะจากไปโดยที่ไม่ทันได้ร่ำรากันเนี่ยล่าสุดนะครับเห็นว่าเตรียมที่จะเก็บของที่ท่าน้ำหนีน้ำท่วมให้ด้วยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานานกว่า7 เดือนนะครับหลังจากที่นักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือเสียชีวิตทางด้านแม่สิตางศุ์หรือว่าสิตางศุ์บัวทองเน็ตไอดอลรุ่นใหญ่เจ้าของวลียอดฮิตส้มหยุดนะครับแล้วก็สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเนี่ย เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงนะครับที่เคยร่วมงานกับสาวแตงโมในภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่ นับว่าแม่สิตางศุ์เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่คอยติดตามช่วยเหลือในเรื่องคดีและเป็นผู้ที่อาลัยอาวรณ์ถึงแตงโมอยู่ตลอดเวลา และล่าสุดครับ Facebook ของแม่สิตางศุ์เองนะครับก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงแตงโมอีกหนึ่งครั้ง โดยมีการโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆนะครับว่าน้ำกำลังจะท่วมเขาบอกต้องเก็บของ #เก็บของแตงโมออกหนีน้ำหุ่นขี้ผึ้งแตงโมใครรับปั้นทักมานะนี่ จะปั้นหุ่นขี้ผึ้งให้กับคุณแตงโมด้วย ซึ่งก็เป็นการบอกว่าน้ำเนี่ยกำลังจะท่วมแล้วก็ต้องย้ายของบริเวณท่าเรือเนี่ยออกแล้วแหละ ขึ้นที่สูงพร้อมยังประกาศหาคนปั้นหุ่นขี้ผึ้งด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีความจริงใจแล้วก็ยังคงไม่ move on กับเรื่องราวของคุณแตงโมนะครับนี่ตอนที่มีคดีนะแม่สิตางศุ์ก็เดินทางไปเลยไปกับคุณอัจฉริยะตอนนั้นผมยังไปเจอเลยนะครับแกที่ท่าน้ำเนี่ยแกก็ไปติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่รวมไปถึงไปติดตามนะครับดูคุณอัจฉริยะในการที่จะหาหลักฐานต่างๆในตอนนั้น วันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวคงต้องไปขนของให้กับแตงโมนะครับบริเวณท่าเรือเพราะว่าน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นน้ำมันจะท่วมพร้อมกับเตรียมปั้นหุ่นขี้ผึ้งแตงโมด้วยครับ ข่าวไวTNewsครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ